ช่วงนิคมปิ่นทอง2ครับ พี่ใหญ่แซงไปเลยให้มันรู้ซะบ้าง ใครแรงกว่ากัน พี่ใหญ่แซงไปเลย แซงยาวไปเลยไม่กลัวกล้องเลยพี่ใหญ่ไหมกล้องเขาติดมานะ เดี๋ยวก็เจอกล้องจับความเร็ว ป้ายเขาบอกอยู่นะว่ากล้องจับความเร็วลูกพี่เราวิ่งตรงดิ่งยาวเลย ไอเนี่ยกล้องมาอยู่ตรงบริเวณนี้กล้องจับความเร็ว นี่แหละกล้องจับความเร็วอยู่แถวๆนี้ <laughs> เดี๋ยวโดนจับความเร็ว ลูกพี่ใหญ่เราระวังแล้วลูกพี่ มีแต่เครื่องระแยง วิ่งตรงไปแหลมฉบังทางด่วนบุรพาวิถีกรุงเทพพัทยาครับ ยูเทิร์นกลับรถ พี่ใหญ่ยูเทิร์นกลับรถอย่าเข้าใกล้เดี๋ยวจะโดนลูกหลง บริเวณนี้พี่ใหญ่ใช้เป็นที่กลับรถ มีแต่รถพ่วงรถ6ล้อ10ล้อกลับรถบริเวณนี้